สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะทำเมนูผัดกะเพราหมูนะคะ ค่ะเราก็เตรียมวัตถุดิบไว้แล้วนะคะ ค่ะ ตั้งกระทะขึ้นนะคะ ทุกคนเราใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ ตอนนี้เราเปิดไฟแล้วนะคะ ก็เพื่อเป็นการประหยัด เวลาเนาะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณนะคะ อันนี้เนื้อหมูของเราก็เป็นหมูสะโพกส่วนสะโพกค่ะ ตำกระเทียมกับพริกนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ ต้องการเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ จานนี้นะคะก็มี ถั่วค่ะ อันนี้เป็นถั่วสั้นนะคะ ถ้าจะเป็นถั่วยาวก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ค่ะแล้วแต่มีเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกชี้ฟ้าค่ะ แล้วก็ผัด กะเพราใบกะเพราของเราค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเบซิลหวานนะคะ เพราะว่ากะเพราเหมือนที่เมืองไทยอ่ะมันหายากเนาะค่ะมีแบบนี้ก็ใช้แบบนี้ค่ะ เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลทรายนะคะ ซอสหอยนางรมซอสฝาเขียว ซอสถั่วเหลืองนะคะ ค่ะแล้วก็มีน้ำไว้เติมค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะใส่ พริก กับกระเทียมลงไปเลยนะคะ ค่ะผัดให้ กระเทียมนะคะกับพริกหอมก่อนนะคะ ใส่เนื้อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็จะปรุงนะคะ ซอสหอยนี่ประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ฝาเขียวก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ตอนนี้ก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสถั่วเหลือง น้ำตาลนะคะนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะใส่ถั่วค่ะ ใส่ถั่วใส่พริก พริกชี้ฟ้าโอเค ตอนนี้นะคะเติมน้ำนิดหน่อยนะคะทุกคน ค่ะตอนนี้นะคะ ก็สุกแล้วค่ะแล้วเราจะใส่ เบซิลเลยนะคะ เนื้อเขาจะหดลงนะคะ เขาสุกแล้วนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะเพราหมูของเรา ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ มาทำดูทำไม่ยากเนาะ ผัดกะเพราหมู ผัดกะเพราไก่ ผัดกะเพราเนื้อ ผัดกะเพรากุ้ง ผัดกะเพราซีฟู้ด สูตรเดียวกันนะคะทุกคน ไปใส่จานค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ